สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอมจะมาทำแกงกะหรี่ไก่นะคะ ส่วนประกอบของแอมก็จะมีมันฝรั่งเครื่องแกงกะหรี่ หัวหอมใหญ่พริกชี้ฟ้าใบโหระพานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะแอมก็จะเอาไก่ออกมาจากห้องแข็งก่อนนะคะ เอามาละลายน้ำก่อนเนาะ และแอมก็จะมาต้มมันฝรั่งก่อนนะคะ มันฝรั่งนี้แอมหั่นเป็นชิ้นเล็กไว้แล้วนะคะ พอดีคำนะคะ ต้มไว้เลยค่ะ แอมก็จะใส่เกลือนิดนึงนะคะ ในหม้อเพื่อความกลมกล่อมนะคะ ต่อมาระหว่างรอหม้อเดือดนะคะ เราก็จะมาทำหั่นพริกชี้ฟ้านะคะ แอมก็จะมีพริกจินดาแดงด้วยนะคะ เพิ่มความเผ็ดนิดนึงนะคะ แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ แอมก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆนะคะ พอไม่ใหญ่มาก แอมหั่นแค่ครึ่งหัวนะคะ เพราะว่าหัวหนึ่งมันใหญ่มากเนาะ มันเยอะไป แล้วก็ใบโหระพานะคะ เราก็จะมาเด็ดไว้ ระหว่างนี้ไก่ของแอมก็จะเริ่มละลายน้ำแข็งแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังสังเกตได้ว่ามันยังแข็งอยู่เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็หั่นไปกัน แข็งแต่ว่ายังพอหั่นได้นะคะทุกคน หั่นไก่ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แอมชอบไก่ชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าเวลากินอ่ะ มันรู้สึกว่าพอดีอะค่ะ มันไม่ใหญ่มาก แล้วมันเข้ากับส่วนผสมได้ดีด้วยนะคะ ชิ้นเล็กๆ พอหั่นไก่เสร็จแล้วนะคะ มันฝรั่งแอมก็เสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มตั้งเตาทำเครื่องแกงเลยค่ะ ผัดเครื่องแกงนะคะ แอมก็จะมีส่วนประกอบเป็นกะทินะคะ หัวกะทิของแอมมันจะหนืดๆหน่อยนะคะ เพราะมันอยู่ในตู้เย็นเนาะ ระหว่างรอแอมก็จะมาทำหางกะทิ หางกะทินี้แอมเอาหัวกะทิผสมกับน้ำเปล่านะคะ คนๆให้กะทิละลาย เพราะว่ากะทิมันอยู่ในตู้เย็นมันจะแบบหนืดๆหน่อยอะค่ะ พอกะทิเริ่มแตกมันแล้วแอมก็จะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ คนเรื่อยๆเลยค่ะ จนเครื่องแกงกับกะทิเข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้น้ำตาลทรายขาวก็ใส่ทีหลังก็ได้เนาะ แต่ถ้าน้ำตาลปี๊บก็ใส่พร้อมกับเครื่องแกงเลยค่ะ มันจะได้ละลาย คั่วจนเครื่องแกงกับน้ำตาลปี๊บกับน้ำกะทิละลายเข้ากันดีค่ะ ถ้ามันหนืดๆมากนะคะ เราก็ใส่หางกะทิลงไปนิดนึงเพื่อให้เราคั่วได้ง่ายขึ้นนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็จะตามด้วยเนื้อไก่นะคะ นำลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้เนื้อไก่จนสุกนิดนึงนะคะ สุกสัก 80% นะคะ เติมหางกะทิได้เรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เราผัดได้ง่ายขึ้นค่ะ พอไก่เริ่มจะสุกแล้วเราก็จะใส่ มันฝรั่งที่เราต้มไว้นะคะ ใส่เข้าไปผัดให้เข้ากันดีค่ะ พอมันฝรั่งผัดเข้ากันดีกับเครื่องแกงแล้วเราก็จะเติมหางกะทิลงไปเลยนะคะ คนๆให้เข้ากันดี แอมก็จะเร่งไฟนะคะ เร่งไฟแล้วก็จะใส่หัวหอมที่เราหั่นไว้อะค่ะ ลงไป คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดแก๊ส เอ้ยไม่ใช่ปิดแก๊สค่ะ ปิดฝารอให้ เครื่องแกงมัน เขาเรียกอะไร มันข้นนะคะ ให้มันเข้าเครื่องนะคะ แล้วเราค่อยมาปรุง พอเริ่มเดือดสุกได้ที่เราก็จะเบาแก๊สลงนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำปลา แล้วก็ เกลือนิดนึงนะคะ เพื่อความกลมกล่อม บอกเลยว่าแค่นี้ก็รสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะ แอมแนะนำใช้น้ำตาลปี๊บดีกว่าน้ำตาลทรายขาวนะคะ เพราะว่ารสชาติมันจะแบบ เจ้มจ้นกว่าเนาะ พอปรุงชิมแล้วได้รสชาติตามที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่พริกแล้วก็ใบโหระพาลงไปค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะ คน 1 2 3 ครั้งแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะ นี่เราก็มาเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ ดูสีสิคะ สีแกงกะหรี่แบบเจ้มจ้นมากเลยนะคะ หอมกลิ่นหอมมากเลยนะคะ ทุกคนไปลองทำกันได้นะคะ ง่ายๆอร่อยด้วย แต่เวลาชิมนี้รอให้มันฝรั่งมันหายร้อนก่อนนะ <laughs> เพราะว่ามันจะลวกปากได้เหมือนแอม <laughs> ร้อนมาก แต่ว่าอร่อยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอไปกินก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ